สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisornfamily ครับในช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องแม่บ้านกันนะครับ ระหว่างรอตัวนี้แห้งนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่บ้านกำลังเช็ดขอบหน้าต่างนะครับ ในส่วนของคราบปูนนะครับ ซึ่งทำความสะอาดยากยากนะครับ เราจะพาทุกท่านมาดูนะฮะ นี่ เป็นงานหินนะครับของแม่บ้านนะครับ ไหนเดี๋ยวเครื่องดูดฝุ่นอยู่ไหนครับ อ่าเดี๋ยวมาดูว่ามันใช้งานเหมือนกับที่บ้านแอดหรือเปล่านะ มาดูก่อน ถ้าใช้เหมือนกันเราจะได้แนะนำได้นะครับ เมื่อกี้พี่หนูนาบอกว่าให้ให้สอนแม่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวแอดดูก่อนว่ามันคล้ายกันหรือเปล่านะครับ ระบบระบบเดียวกันหรือเปล่านะฮะ มีปลั๊ก ตลอด ดูว่าหมด แสดงว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นในรถเนาะเป็นโหมดเดียว เป็นเป่าอย่างเดียวเหรอ
เสียบปลั๊กก็เปิด
ไม่ไม่ ตัวนี้มันเดี๋ยวถามพี่หนูนาว่ามันเป็นแบบเป่าหรือแบบดูดแต่อันนี้มันเป่าอยู่ครับ ถ้ามันเป่ามันจะมันจะฟุ้งครับ มันจะฟุ้งใส่หน้าเรา เดี๋ยวถามว่ามีมันเป็นระบบดูดด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่เคยใช้ตัวนี้ ของผมจะเป็นแบบธรรมดานะครับ อยู่บ้านจะเป็นแบบ ดูดแบบบ้านนะครับ ก็เลยเดี๋ยวถามพี่หนูนาก่อน หมุนหรือว่าเปลี่ยนสายสลับสาย สลับสายอ๋อ อ๋อเอาสายที่เป่านะมาใส่สายตรงสายเดิม อ๋อก็จะเป็นทั้งดูดแล้วก็เป่า เมื่อกี้พี่หนูนาบอกว่ามันมีสองระบบนะครับ มีทั้งเป่าและดูดนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันพร้อมกันนะฮะไม่เคยใช้รุ่นนี้ เคยเห็นแต่ร้านร้านไอ้ทำความสะอาดรถเขาจะ เขาจะอ่าใช้แบบนี้เนาะ ข้างบนเป็นข้างบนเป็นตัวเป่า ข้างล่างเป็นตัวดูดแม่บ้าน ข้างบนข้างบนเป่า ข้างล่างดูด เวลาเมื่อยก็ปิดเครื่องไว้ก่อนแล้วก็ ดูดใหม่ครับให้แม่บ้านไปลองดูนะครับ เอาเอาตามความเราเราเราเมื่อยเราเหนื่อยเราก็ปิด แล้วก็ สวิตช์ อ่า ตอนนี้ก็ โหมดโหมดแรกก็ใช้ดูดก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเศษปูนนะครับ เราก็จะได้เร็วขึ้นนะ แม่บ้านก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับ เป็นงานบ้านนะครับ งานบ้าน ถ้าตัวไหนเป่าเนี่ยผมว่าแม่บ้านต้องใส่ แมสกันไว้เพราะมันจะฟุ้งนะครับ
จ้ะ
อันนี้มันน่าจะมันติดเนาะ
จ้ะ ใช้แรง
อืม เคยเห็นแต่แบบนี้ตามอ่าล้างรถนะครับ แต่ว่าถังมันจะใหญ่กว่านี้เนาะเวลาอู่ล้างรถเขาใช้นะครับ หรือว่าไซส์เดียวกัน แต่แต่แรงเหมือนกันนะครับ ความแรงแรงเหมือนกันเลย อืม อันนี้แม่บ้านมันก็ลองใช้นะครับ ให้ฝึกใช้ ไม่แน่ใจว่าหัวหัวดูดเขามีกี่ step นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ step ก็เป็นกำลังใจให้แม่บ้านนะครับ มันจะมี เอ่อมุมทุกมุมพูดง่ายเนาะทุกมุมที่
สงสัย
เออ
เราบ่มีไพ่ซ้ายบ่ตัวนี้
เอาไฟบ่ไปบ่ เอาลองเสียบเบิ่งก็ได้ครับ ไม่ใช่เพื่อนลืมจำไฟบ่ <laughs> แต่เพื่อนทำไว้หลายมุมอยู่ครับ
จ้ะ
เครื่องกรองน้ำ ก็แพงอยู่ครับ รู้สึกว่าตัวละตัวละแปดพันเนี่ยครับ ถังใหญ่นะครับถังใหญ่ ก็ขอบคุณคลิปนี้นะครับ